สวัสดีค่ะ สมาชิก Fingo ทุกท่านนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ มีกิจกรรมโบนัสพิเศษประจำเดือนนะคะ ซึ่งแจกโบนัสต่างๆให้กับสมาชิกทั้งหมดและรวมทั้งสมาชิก shopper ที่จะสมัครเป็น พี เอส ใหม่ด้วยนะคะถ้าสำหรับ shopper ใหม่ที่จะสมัครเป็น พี เอส นะคะ จะได้รับการจับฉลากสูงสุดอยู่ที่ สาม ครั้งนะคะ ครั้งที่ หนึ่ง คือ shopper อัปเกรดเป็น พี เอส นะคะ จะได้รับการจับฉลาก หนึ่ง ครั้งค่ะ แล้วก็ครั้งที่ สอง ก็คือจะได้คือเมื่ออัปเกรดเป็น พี เอส แล้วตัวช็อปตัว พี เอส เองนะคะ ที่สั่งซื้อสินค้าครั้งแรก จะได้รับการจับฉลากอีกหนึ่งครั้ง และเมื่อแชร์ลิงก์สินค้าไปแล้วมีผู้ซื้อสินค้าทำให้ พี เอส เกิดการขายสินค้าครั้งแรกได้ ก็จะได้การจับฉลากอีกหนึ่งครั้งค่ะ รวมเป็น สาม ครั้งนะคะสำหรับ shopper ที่อัปเกรดเป็น พี เอส ค่ะสำหรับสมาชิกทั่วไปนะคะ ตั้งแต่ พี เอส เอ เอ็ม เอ ที นะคะ จะมีการจับฉลากสูงสุดอยู่ที่วันละ สี่ ครั้งค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะก็คือสามารถ เชิญชวน พี เอส ได้ใน หนึ่ง วันนะคะ หนึ่ง ท่านก็จะได้รับการจับฉลาก หนึ่ง ครั้งค่ะ ครั้งที่ สอง ก็คือเราสามารถเชิญชวน พี เอส ใน หนึ่ง วันได้ สาม คนนะคะ แล้วก็ครั้งที่ สาม คือได้ หก คนค่ะ ได้ พี เอส หก คนขึ้นไป และครั้งที่ สี่ นะคะ ได้ พี เอส สิบ คนขึ้นไปค่ะ กลายเป็นว่าใน หนึ่ง วันเขาสามารถมีการจับฉลากสูงสุดอยู่ที่ สี่ ครั้งต่อวัน รวม ห้า วันคือ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ซึ่งคุ้มมากๆเลยรางวัลสูงสุดของเรานะคะ เป็น iPhone สิบเอ็ด นะคะ ตามข้างๆนี้เลยค่ะ iPhone สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นรางวัลสูงสุดของเรา รวมทั้งมีรางวัลเงินสดนะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ห้า วันรวมกันเป็น หกพันห้าร้อย บาทค่ะ และสำหรับคูปองสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ รางวัลคูปองที่จับได้นะคะ จะอยู่ที่หน้าบัญชีของฉัน แล้วก็จะอยู่ที่บัตรส่วนลดค่ะ สามารถเข้าไปเช็คดูได้เลยนะคะ และรางวัลเงินสดนั้นเมื่อเราจับได้แล้วจะไปอยู่ที่ยอดเงินของเราค่ะ อย่าลืมแชร์กิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างได้รับรู้ แล้วก็มาเข้าร่วมกับเรานะคะ